ท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับและคณะของท่าน
ผมไม่ได้ถูกปลดนะ ผมลาออกมา ผมถอนตัวมา เพราะว่า
นะครับด้วยความยินดีนะครับ
พรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นแกนนำ
และก็นอกเหนือจากนี้นะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมมอบท่อคอนกรีตและสนับสนุนการก่อสร้าง
ไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่เรามีกันไว้ พวกผมก็ลาออกมา ไม่ไม่ได้ถูกปลดครับ เต็มใจ ที่จะออกมานะครับแล้วก็ออกมา
ศูนย์หลบภัยเพื่อความปลอดภัยให้กับโรงเรียน
ทำหน้าที่
และชุมชนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์
ผู้แทนของราษฎร นะส่งผลกระทบแน่นอนนะครับถ้า
ด้านเศรษฐกิจ และสังคม
สิ่งที่
อีกทั้งยังติดกับแนวตะเข็บชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน
สมเด็จฮุนเซนพูด เป็นความจริง แต่เราต้อง พิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันเป็นความจริงหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นความจริงมันก็จะต้องมีผลกระทบ เพราะว่าในเรื่องของการนำความของ ประเทศไปพูดกับไป แจ้งกับ ผู้นำต่างชาติมันก็ มันส่วนใหญ่เขา มันมันทำไม่ได้นะฮะแต่ว่าตรงนี้เรายังไม่พูด เพราะว่าเรายังพิสูจน์ไม่ได้ จนกว่าจะมีการพิสูจน์นะครับ ผมฟังไม่ออก แล้วก็ คำแปลก็ไม่รู้มาจากไหน
ค่ะ
เราต้องดูก่อนจนกว่าจะมี การแปลที่ชัดเจนแล้วก็เป็นที่เห็นพ้องโดยทั่วไป
ค่ะ
ว่าคำแปลนั้นเป็นอย่างไร ที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะอย่างสองวันนี้ก็มีคำแปลที่เพี้ยนกันแล้วมันเราต้องรอให้นิ่งก่อนแล้วเราค่อยไปประเมินสถานการณ์จากวันนั้นไป
หลายๆคนก็ลุ้นว่าจะมีนายกคนอื่นไหมคะ
นะ <laughs> ก็ ทุกอย่างมันมีกลไกของความเป็นประชาธิปไตยกำหนดอยู่แล้วครับครับได้ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ